พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ตรัสว่า พลังชีวิตพระเจ้า พิชิตพลังอำนาจใดๆและมากล้นเกินกว่าพลังอำนาจใด ชีวิตพระองค์เป็นนิรันดร์ ฤทธานุภาพพระองค์พิเศษกว่าธรรมดา และพลังชีวิตพระองค์ก็ถูกเอาชนะไม่ได้โดยสิ่งมีชีวิตทรงสร้างหรือกองกำลังศัตรูใด พลังชีวิตพระเจ้าดำรงอยู่ และแผ่รัศมีเฉิดฉาย ไม่ว่าเวลาใดสถานที่ใด สวรรค์และแผ่นดินโลกอาจเปลี่ยนแปลงมากมายแต่ชีวิตพระเจ้านั้นคงเดิมตลอดกาลสรรพสิ่งล้มหายตายจากแต่ชีวิตของพระเจ้ายังคงเดิม เพราะพระเจ้าเป็นแหล่งกำเนิดและรากฐาน ของการดำรงคงมีอยู่ของทุกสรรพสิ่ง มนุษย์มีกำเนิดจากพระเจ้า การมีอยู่ของสวรรค์ก็เพราะพระเจ้า การมีอยู่ของโลกก็กำเนิดจากพลังของชีวิตพระเจ้า ไม่มีสรรพชีวิตใด จะอยู่เหนืออำนาจอธิปไตยพระเจ้า ไม่มีสิ่งใดที่มีแรงหลบหลีกอำนาจครอบครองของพระเจ้าได้ เช่นนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นใครทุกคนต้องหมอบกรานภายใต้อำนาจครอบครองของพระเจ้าทุกคนต้องใช้ชีวิตภายใต้บัญชาพระเจ้าและไม่มีใครหนีพ้นพระหัตถ์พระองค์ได้ อาเมน สำหรับฉันพระวจนะเหล่านี้ ซาบซึ้งใจเหลือเกิน ตอนที่ฉันถูกตำรวจพรรคคอมมิวนิสต์จีนจับและทรมานอย่างโหดเหี้ยมเพราะเผยแผ่ข่าวประเสริฐ พระวจนะของพระเจ้าได้นำให้ฉันมีชัยเหนือการทำลายของเหล่าปีศาจและหนีพ้นจากรังพวกมันมาได้ ฉันได้รับประสบการณ์เรื่องสิทธิอำนาจแห่งพระวจนะพระเจ้า และได้รับความเชื่อมากขึ้นเพื่อติดตามพระองค์
ขอบคุณพระเจ้า
ตอนนั้นเป็นเวลาทุ่มกว่าๆของวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้า ฉันชุมนุมอยู่กับพี่น้องสองคน จู่ๆเจ้าหน้าที่ห้าคนก็บุกเข้ามาล้อมเราไว้ ทำลายข้าวของเละเทะราวกับพวกกองโจร และยึดกระเป๋าและหนังสือพระวจนะของพระเจ้าของเราไป ใส่กุญแจมือพวกเราและพาไปสถานีตำรวจ ฉันกลัวมากฉันเรียกหาพระเจ้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า วอนขอให้ทรงคุ้มครองเรา แล้วฉันก็นึกถึงพระวจนะขึ้นมา เจ้ารู้ว่าทุกอย่างในสิ่งแวดล้อมรอบตัวเจ้าล้วนมีอยู่เพราะการยอมอนุญาตของเราทุกอย่างเราเป็นคนวางแผนไว้ทั้งหมด จงมองให้ชัดเจนและทำให้เราพึงพอใจในสภาพแวดล้อมที่เรามอบให้เจ้า จงอย่ากลัว พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์จะสถิตกับเจ้าแน่นอน พระเจ้าทรงอยู่เบื้องหลังพวกเจ้าทรงเป็นโล่ของเจ้า
อาเมน
พระวจนะมอบความเชื่อและความเข้มแข็งให้ฉัน ฉันรู้ว่าทุกสิ่งในพระหัตถ์ของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เพราะมีพระเจ้าทรงหนุนหลังฉันต้องกลัวอะไรอีกล่ะ
ถูกต้องค่ะ
สิ่งนี้ทำให้ฉันมั่นใจ กล้ายืนหยัดเป็นพยานด้วยการพึ่งพระเจ้า
อาเมน
พอไปถึงสถานีตำรวจก็ใส่กุญแจมือล่ามเราไว้กับเก้าอี้เหล็ก เจ้าหน้าที่สิบกว่าคนจับคู่ผลัดกันมาสอบปากคำพวกเรา พวกเขาต้องการชื่อและที่อยู่ของผู้นำคริสตจักร แต่ไม่ว่าพวกเขาจะถามอะไรฉันก็ไม่ยอมปริปาก ผู้ตำรวจพาเราสามคนไปที่สถานกักกันในค่ำวันถัดมา คืนนั้นหิมะกำลังตกหนักมากๆ แต่พวกเขาเอาเสื้อคลุมของเราไป ปล่อยให้เราใส่เสื้อผ้าบางๆ พวกเราตัวสั่นเพราะหนาวกันไปตลอดทางเลย ตำรวจพาเราไปที่คุกใต้ดิน ที่นั่นฉันได้ยินเสียงนักโทษร้องโหยหวนจากการถูกทุบตี ฉันขนหัวลุก มันเหมือนนรกบนดินเลย
ครับ
ตำรวจผลักพวกเราเข้าห้องขัง และบอกนักโทษคนอื่นๆให้ทรมานเราและต้อนรับเราให้ดี กว่าจะรู้ตัวนักโทษที่เป็นหัวโจกก็เตะฉันกองกับพื้นแล้วก็เตะต่อไม่หยุด มันเจ็บมากจนฉันหยุดกลิ้งไปมาแล้วร้องไห้ไม่ได้ จากนั้นพวกเขาก็ฉีกทิ้งเสื้อผ้าเราออกหมด แล้วลากพวกเราไปอาบน้ำเย็นเฉียบ
ชั่วร้ายจริงๆ
ใช่ครับ
น้ำที่หนาวถึงกระดูกราดลงบนตัวฉัน ฉันตัวสั่นเกินควบคุมและฟันกระทบกันกึกกัก มันเจ็บปวดมากเหมือนฉันกำลังถูกเฉือนเนื้อตามร่างกาย ในไม่ช้าฉันก็เป็นลมหมดสติ พอฉันได้สติพวกเขาก็เริ่มทุบตีอีก พอเหนื่อยก็จับฉันโยนทิ้ง จิตวิญญาณฉันเริ่มอ่อนแอ และฉันก็สงสัยว่าพวกเขาจะทำอะไรฉันอีก และฉันจะรับไหวไหม ช่วงที่ทรมานนั้นพระเจ้าทรงให้ความรู้แจ้ง ฉันนึกถึงเพลงสรรเสริญแห่งพระวจนะเพลงนี้ ภายใต้การนำแห่งความสว่างของพระเจ้า
พวกเจ้าจะฝ่าพ้นอำนาจกดขี่แห่งความมืด จะไม่สูญเสียความสว่างที่นำทางพวกเจ้าท่ามกลางความมืดแน่นอน พวกเจ้าจะตั้งมั่นและไม่หวั่นไหวแน่นอนในแผ่นดินแห่งซีนีพวกเจ้าจะสืบทอดพรของพระเจ้าผ่านความทุกข์ที่พวกเจ้าทนฝ่า และจะฉายพระสิริของพระองค์ทั่วทั้งจักรวาลแน่นอน อาเมน
ฉันร้องเพลงนี้เงียบๆซ้ำไปซ้ำมา รู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นเรื่อยๆ ซาตานทำร้ายฉันได้ก็จริง แต่ตราบที่ฉันยังคงมองพระเจ้าและพึ่งพาพระองค์อย่างแท้จริง พระองค์จะทรงนำฉันให้มีชัยเหนือการทรมานของผู้ปีศาจและทำให้ฉันตั้งมั่นต่อไป นั่นคือความพยายามของซาตานที่จะให้ฉันปฏิเสธและทรยศพระเจ้า ฉันรู้ว่ายอมให้อุบายมันสำเร็จไม่ได้ แต่ต้องยืนหยัดเป็นพยานแก่พระเจ้าและสร้างความอัปยศแก่ซาตาน
อาเมน
หลังจากอยู่ที่นั่น ยี่สิบเอ็ด วัน ตำรวจก็ย้ายฉันไปอยู่สำนักความมั่นคงสาธารณะประจำจังหวัด พวกเขาให้ฉันนั่งเก้าอี้โลหะเพื่อสอบสวน พอเห็นว่าฉันไม่ยอมพูด เย็นวันนั้นจึงจับฉันใส่กุญแจมือ แล้วห้อยฉันลงมาจากลูกกรงหน้าต่าง แขวนฉันไว้จนนิ้วเท้าแทบแตะพื้นไม่ถึงด้วยซ้ำ หนึ่งในพวกเขาพูดว่าฉันมีความอดทนมากเชียวละฉันจะทำให้แกขอร้องฉันและบอกชื่อผู้นำคริสตจักรแกมาเอง ผ่านไปสักพัก ข้อมือฉันก็เจ็บเกินทนไหว ฉันอธิษฐานซ้ำแล้วซ้ำเล่าวอนขอการทรงนำของพระเจ้าเพื่อฉันจะได้ไม่มีวันก้มหัวให้ซาตาน
อาเมน
ฉันยังคงเงียบพวกเขาจึงเอาฉันไปห้องสอบสวน จังหวะที่เข้าไป ฉันก็เห็นเครื่องทรมานทุกชนิดวางเรียงอยู่ มีกระบองตำรวจทุกขนาดแขวนเรียงเป็นแถวบนผนัง และมีแท่งหนัง แส้ม้านั่งเสือวางพิงกับผนัง ตำรวจสองนายใช้กระบองไฟฟ้าและแส้ฟาดผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบกว่าๆเนื้อหนังเขาฉีกขาดจากการตีจนจำสภาพเดิมแทบไม่ได้
มันป่าเถื่อนและโหดร้ายมากๆ
ตอนนั้นเองมีเจ้าหน้าที่หญิงเดินเข้ามาเตะฉันอย่างร้ายกาจเลวทรามโดยไม่พูดสักคำแล้วเธอก็คว้าเข้าที่ผมฉันแล้วก็ผลักหัวกระแทกเข้ากำแพง หัวฉันหมุนไปหมด เหมือนหัวจะแตกเป็นสองเสี่ยง ขณะที่เธอยังคงทุบตีฉัน เธอก็พูดอย่างร้ายกาจเลวทรามว่า ถ้าแกไม่ยอมบอกสิ่งที่เราอยากรู้แกตายแน่ เจ้าหน้าที่อีกสองคนก็เข้ามาร่วมขู่ว่าเรามีคนจากสถานีอื่นด้วยเราน่ะมีเวลาเหลือเฟือเลยจะหนึ่งเดือนสองเดือนเราไม่สนว่าจะนานแค่ไหนเราจะถามจนกว่าแกจะพูด
ชั่วร้ายเหลือเกิน
ใช่
พอได้ยินเขาพูดแบบนั้น บวกกับพิจารณากลยุทธ์ป่าเถื่อนที่พวกเขาใช้กับฉัน และวิธีที่ทรมานผู้ชายคนนั้นเมื่อกี้ มันทำให้ฉันกลัวหัวใจเต้นรัว ฉันกลัวจะทนรับการทรมานใดๆที่รอฉันอยู่ไม่ไหว ฉันเลยอธิษฐานต่อพระเจ้าโดยด่วน ทันใดนั้นฉันก็คิดถึงสิ่งนี้จากพระวจนะขึ้นมาเมื่อผู้คนพร้อมจะพลีอุทิศชีวิตของพวกเขาทุกสิ่งทุกอย่างก็กลายเป็นไม่สำคัญ
ใช่
และไม่มีผู้ใดเอาชนะพวกเขาได้ สิ่งใดจะสำคัญกว่าชีวิตได้ ด้วยเหตุนั้นซาตานจึงไม่สามารถทำสิ่งใดอีกในผู้คนไม่มีสิ่งใดที่มันสามารถทำกับมนุษย์
อาเมน
พระวจนะช่วยให้ฉันตระหนักได้ว่าซาตานใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนการกลัวความตายเพื่อให้เราทรยศพระเจ้า
ใช่
ชีวิตฉันอยู่ในพระหัตถ์พระเจ้า ซาตานจะมาควบคุมว่าฉันจะเป็นหรือตายได้ยังไง ฉันต้องถวายชีวิต ยืนหยัดเป็นพยานแก่พระเจ้าและสร้างความอัปยศแก่ซาตาน
อาเมน
ความคิดนี้มอบความเชื่อและความเข้มแข็งให้ฉัน
ขอบคุณพระเจ้า
เจ้าหน้าที่โกรธที่ฉันเงียบเลยตะโกนว่า ฉันจะทำให้แกเห็นว่าอะไรเป็นอะไรคิดว่าฉันจัดการแกไม่ได้เหรอ พวกเขาจับฉันห้อยจากหน้าต่างโดยกุญแจมือนั่นอีกครั้ง แล้วเริ่มใช้กระบองไฟฟ้ากระทุ้ง คลื่นไฟฟ้าแรงสูงไหลไปทั่วร่าง จนฉันชักกระตุกไปทุกส่วน ยิ่งฉันดิ้นมากเท่าไหร่กุญแจมือยิ่งรัดแน่นขึ้นเท่านั้น จนรู้สึกเหมือนมือจะขาด มันเจ็บปวดรวดร้าวไปทั้งตัว เจ้าหน้าที่สองคนผลัดกันใช้กระบองตีฉัน กล้ามเนื้อฉันกระตุก และเริ่มรู้สึกชาโดยสิ้นเชิง สติฉันเริ่มเลือนราง ในที่สุดก็สลบไป
พวกเขาช่างชั่วร้ายจริงๆ
ฉันถูกความหนาวเหน็บปลุกให้ตื่นในจุดหนึ่ง ฉันตัวแข็งหนาวเยือกจากลมที่พัดเข้ามา ฉันเริ่มสูญเสียสติสัมปชัญญะอีก แต่ฉันไม่สงสัยเลยฉันแพ้ไม่ได้ต้องยืนหยัดเป็นพยานแม้มันจะหมายถึงความตายของฉันก็ตาม
อาเมน
ฉันคิดถึงตอนที่องค์พระเยซูเจ้าถูกตรึงกางเขนเพื่อทำการไถ่แก่มนุษยชาติ พระองค์ทรงถูกเฆี่ยนตีจนบาดเจ็บรุนแรง จากนั้นถูกตรึงกางเขนทั้งเป็นแล้วทิ้งไว้จนกระทั่งพระโลหิตหยดสุดท้ายของพระองค์ไหลริน พระเจ้าทรงยอมมอบอะไรมากมายเพื่อความรอดของมนุษยชาติ การคิดถึงความรักของพระเจ้าทำให้ฉันตื้นตันใจ และอธิษฐานว่า โอ้พระเจ้า พระองค์ได้ประทานลมหายใจนี้แด่ข้าพระองค์ หากจะให้ตายข้าพระองค์ ก็จะนบนอบ
อาเมน
อาเมน
แม้ซาตานจะข่มเหงข้าพระองค์จนถึงแก่ความตายข้าก็จะยืนหยัดเป็นพยานแก่พระองค์และทำให้ซาตานอับอาย
อาเมน
อาเมน
ฉันเริ่ม รู้สึกสมองปลอดโปร่งเล็กน้อย และคิดถึงที่อัครทูตเปโตรและสเตเฟนถูกทำมรณสักขี ฉันห้ามตัวเองไม่ให้ร้องเพลงสรรเสริญที่รู้จักดีอย่างเงียบๆไม่ได้ ด้วยการทรงกำจัดของพระเจ้าและการจัดเตรียมการของพระองค์
ข้าประสบความทุกข์ยากและผ่านการทดสอบข้าจะสูญสิ้นหัวใจจะหลบซ่อนได้อย่างไรพระสิริมาก่อนสิ่งใด ในความทุกข์ยากพระวจนะนำข้าและความเชื่อถูกทำให้เพียบพร้อม ข้าขออุทิศตนเพื่อพระเจ้าอย่างถึงที่สุดไม่ว่าตายเพราะเรื่องใดน้ำพระทัยก็อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งไม่ใส่ใจอนาคตไม่คำนึงว่าได้หรือเสียขอเพียงพระเจ้าพอพระทัยข้าเป็นพยานที่ดังกึกก้องและนำความอัปยศมาสู่ซาตานแด่พระสิริที่ยิ่งใหญ่อาเมน
การร้องเพลงนี้ช่างตื้นตันและเป็นกำลังใจให้ฉันมาก ฉันตัดสินใจ ว่าฉันจะต้องยืนหยัดเป็นพยานแก่พระเจ้าไม่ว่าจะถูกทรมานหนักแค่ไหน
อาเมน
อาเมน
เช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งพูดอย่างน่ากลัวว่า แกโชคดีที่ไม่แข็งตายไปตั้งแต่เมื่อคืน แต่ถ้าวันนี้แกไม่ยอมพูดพระเจ้าของแกก็ช่วยแกไม่ได้ เจอแบบนี้ฉันคิดว่า พระเจ้าทรงสร้างและปกครองทุกสรรพสิ่งโชคชะตาเราอยู่ในพระหัตถ์พระองค์แกไม่มีสิทธิ์มาสั่งการชีวิตฉันเรื่องนั้นขึ้นอยู่กับพระเจ้า
อาเมน
ถูกต้อง
เจ้าหน้าที่เอากระบองไฟฟ้ากระทุ้งฉันอีก กระแสไฟฟ้าแรงสูงช็อตฉันทั้งตัว ฉันเจ็บปวดอย่างเหลือเชื่อทำได้เพียงดิ้นพล่านและร้องออกมา พวกเขาทั้งหมดเอาแต่หัวเราะเอิกอาก แถมพูดจาหมิ่นศาสนามากมาย ฉันไม่พอใจเลย คนพวกนั้นคือฝูงปีศาจบ้าคลั่งของซาตานที่ต่อต้านพระเจ้า
พวกเขาคือปีศาจชัดๆ
ใช่
พวกเขาใช้ไฟดูดฉันต่อ ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองจะทนต่อได้อีกไม่นาน และรู้สึกอ่อนแอมาก ฉันเลยวอนขอการคุ้มครองของพระเจ้าด้วยทุกสิ่งที่ฉันมี ตอนนั้นเองก็คิดถึงพระวจนะพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ขึ้นมา พลังชีวิตพระเจ้าพิชิตพลังอำนาจใดๆ และมากล้นเกินกว่าพลังอำนาจใด ชีวิตพระองค์เป็นนิรันดร์ ฤทธานุภาพพระองค์พิเศษกว่าธรรมดา และพลังชีวิตพระองค์ก็ถูกเอาชนะไม่ได้ ด้วยสิ่งมีชีวิตทรงสร้างหรือกองกำลังศัตรูใด พลังชีวิตพระเจ้าดำรงอยู่และแผ่รัศมีเฉิดฉาย ไม่ว่าเวลาใดสถานที่ใด สวรรค์และแผ่นดินโลกอาจเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมายแต่ชีวิตของพระเจ้านั้นคงเดิมตลอดกาลสรรพสิ่งล้มหายตายจากแต่ชีวิตของพระเจ้ายังคงเดิม
อาเมน
เพราะพระเจ้าทรงเป็นแหล่งกำเนิดและรากฐานของการมีและดำรงอยู่ของทุกสรรพสิ่ง
อาเมน
อาเมน
พระวจนะได้มอบความเข้มแข็งให้ฉันมากมายเลย องค์พระเยซูเจ้าทรงคืนชีพลาซารัสด้วยพระวจนะแล้วลาซารัสก็ได้เดินออกจากสุสาน ถ้าวันนั้นพระเจ้าไม่ประสงค์ให้ฉันตายซาตานก็แตะต้องฉันไม่ได้ไม่ว่ามันจะอำมหิตแค่ไหน
ใช่
ใช่ใช่
ฉันยินดีทำทุกอย่างที่นำมาซึ่งพระสิริของพระเจ้าไม่ว่ามันจะหมายถึงความตายของฉันก็ตาม
ขอบคุณพระเจ้า
พอไม่มัวคิดถึงชีวิตหรือความตายตัวเองปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ไม่ว่าพวกเขาใช้ไฟดูดฉันมากแค่ไหนฉันไม่รู้สึกเจ็บปวดหรือไม่สบายตัว แถมยังตื่นตัวมากด้วย ฉันรู้ดีว่านี่คือความใส่พระทัยและการคุ้มครองของพระเจ้า
ใช่เลย
ใช่เลยใช่เลย
ฉันได้รับประสบการณ์ในสิทธิอำนาจแห่งพระวจนะด้วยตัวเองและความเชื่อของฉันได้รับการหนุนนำ
อาเมน
อาเมนขอบคุณ
ขอบคุณพระเจ้า
พระเจ้า
คืนนั้น ตำรวจพบวิธีใหม่ในการทรมานฉัน พวกเขาใส่กุญแจมือฉันไว้ที่หน้าต่างผลัดเวรกันเฝ้าให้แน่ใจว่าฉันไม่ได้หลับ เขาจะตีฉันทันทีที่หลับตา ฉันไม่ได้กินหรือดื่มอะไรเลยสองวัน ฉันหมดเรี่ยวแรงแล้วจริงๆแถมตาสองข้างก็ปูดบวม ลมที่พัดเข้ามากระทบ ทำให้ฉันตัวสั่นเทา การเห็นตำรวจนั่งไขว่ห้างในเสื้อคลุมตัวยาวจ้องมองฉันเขม็งอย่างดุร้าย รู้สึกเหมือนกำลังเห็นปีศาจจากแดนคนตาย ฉันโกรธมาก พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ การนมัสการพระองค์ย่อมถูกต้องและเป็นธรรมชาติแต่พรรคคอมมิวนิสต์จีนไม่อนุญาตมันต่อต้านพระเจ้าอย่างบ้าคลั่ง และข่มเหงผู้เชื่ออย่างทารุณด้วยวิธีน่ารังเกียจ ฉันจำพระวจนะบทตอนหนึ่งได้ที่นี่เป็นแผ่นดินแห่งความโสโครกมาหลายพันปีแล้วมันสกปรกเหลือทนความทุกข์ระทมดาษดื่นพวกผีวิ่งอาละวาดไปทั่วลวงล่อและหลอกลวงตั้งข้อกล่าวหาไม่มีมูลโจมตีอย่างโหดเหี้ยม เหยียบย่ำเมืองผีนี้และทิ้งให้มันเกลื่อนไปด้วยศพ กลิ่นสาบสางของซากที่สลายคลุมดิน ตลบอบอวนในอากาศและถูกพิทักษ์อย่างแน่นหนาผู้ใดจะมองเห็นพิภพเหนือพ้นฟ้าได้ เสรีภาพทางศาสนาสิทธิประโยชน์อันชอบด้วยกฎหมายของพลเมืองทั้งหลายหรือสิ่งเหล่านั้นเป็นเพทุบายเพื่อปิดบังบาป
ใช่
พระวจนะช่วยให้ฉันเห็นเนื้อแท้ที่ชั่วร้ายในการต้านทานพระเจ้าของพรรคได้ชัดเจนขึ้น
ครับ
ฉันสาบานด้วยชีวิตว่าจะละทิ้งมัน ในใจฉันตะโกนว่าไอ้พวกปีศาจกล้าดียังไงไม่คิดว่าฉันจะทรยศพระเจ้า
อาเมน
ภายในคืนที่ห้า สองมือฉันคั่งไปด้วยเลือดแถมชาโดยสิ้นเชิงและบวมมาก มันเหมือนตัวฉันแตกออกเป็นเสี่ยงๆรู้สึกเหมือนมีแมลงนับไม่ถ้วนกำลังกัดแทะภายในอยู่ ไม่มีทางอธิบายความเจ็บปวดนั้นได้เลย หลังจากไม่ได้อาหารหรือน้ำหลายวันฉันก็หิวโหยและคอแห้งผาก ตัวสั่นเทาจากความหนาวไร้ซึ่งเรี่ยวแรง ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองคงทนต่อได้อีกไม่นาน คิดว่าถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปฉันคงตายเพราะหิวหรือกระหายแน่ ฉันอธิษฐานถึงพระเจ้าอย่างไม่หยุดวอนขอพระองค์ประทานพละกำลังให้ฉันได้มีชัยเหนือการทรมานที่แสนโหดร้ายของซาตาน
อาเมน
อาเมน
ทันใดนั้นพระเจ้าทรงให้ความรู้แจ้งด้วยพระวจนะ ชีวิตของมนุษย์มีกำเนิดที่มาจากพระเจ้าการมีอยู่ของสวรรค์ก็เพราะพระเจ้า การมีอยู่ของแผ่นดินโลกก็มาจากพลังอำนาจชีวิตของพระเจ้า
อาเมน
ไม่มีสรรพชีวิตใดจะอยู่เหนืออำนาจอธิปไตยพระเจ้า ไม่มีสิ่งใดที่มีแรงหลบหลีกอำนาจครอบครองของพระเจ้า
อาเมนอาเมน
อาเมน
อาเมน
ฉันคิดว่า จริงด้วยชีวิตฉันมาจากพระเจ้า และพระเจ้าเท่านั้นที่จะพรากลมหายใจนี้ไปได้การทรมานใดของซาตานก็ฆ่าฉันไม่ได้
อาเมน
อาเมน
พอความคิดนี้ผุดขึ้น ฉันรู้สึกละอายที่ความเชื่อความเข้าใจที่ฉันมีต่อพระเจ้า ช่างน้อยเหลือเกิน ฉันยังได้เห็น ว่าพระเจ้าประสงค์ให้ฉันเรียนรู้จากสภาพแวดล้อมโหดร้ายนั้นว่ามนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้แต่ต้องดำรงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์พระเจ้า
อาเมน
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 ฉันอธิษฐานเงียบๆว่า พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ชีวิตข้าพระองค์อยู่ในพระหัตถ์พระองค์ ข้าพระองค์ปรารถนา ที่จะนบนอบต่อการเรียบเรียงจัดวางและการเตรียมการของพระองค์ไม่ว่าจะอยู่หรือตาย
อาเมน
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 หลังอธิษฐานฉันรู้สึกว่าพละกำลังบางส่วนกลับมา ฉันไม่รู้สึกหิวหรือกระหายเลย
ขอบคุณ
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 พระเจ้า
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 ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
พอตำรวจกลับมาตอนสองทุ่มของคืนนั้น พอเห็นว่าฉันยังไม่พูด ก็ทุบตีฉันจนกระทั่งหมดแรงไปเอง หลังจากนั้นก็จับตาดูฉันใกล้ชิดมากขึ้นทำงานกันเป็นกะฉันจะได้ไม่มีทางคลาดสายตาพวกเขาได้ ถ้าเปลือกตาฉันเริ่มหลุบลงก็จะฟาดฉันให้ตื่นด้วยม้วนนิตยสาร
จริง
ชั่วร้ายมาก
ฉันรู้ว่าพวกเขาพยายามทำให้จิตวิญญาณฉันแตกสลาย ฉันจะได้หลุดปากเรื่องคริสตจักรออกมาระหว่างที่งุนงง
ใช่
ฉันหมดแรงโดยสิ้นเชิง และอยู่ในสภาพมึนงง ไม่รู้ว่าจะรอดไปได้อีกนานแค่ไหน ฉันกลัวมากว่าจะรับความเจ็บปวดไม่ไหวจนทรยศพระเจ้าทั้งที่ไม่อยากทำ ฉันอธิษฐานต่อพระเจ้าเงียบๆว่า พระเจ้า ข้าพระองค์คิดว่าคงทนต่อไปได้อีกไม่นาน ข้าพระองค์กลัวว่าจะทรยศต่อพระองค์ ได้โปรดคุ้มครองข้าพระองค์ด้วย ข้าพระองค์ยอมตายเสียดีกว่าเป็นยูดาส
อาเมน
ความคิดฉันฝ้ามัวมากขึ้นจนบอกไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตัวเองยังอยู่หรือตายไปแล้ว ในม่านหมอกฉันรู้สึกตัวเบาขึ้นและกุญแจมือก็คลายออก
ขอบคุณ
นั่นคือการคุ้มครองของพระเจ้าจริงๆ
เช้าตรู่ของวันที่หกมีตำรวจเข้ามาฟาดฉันให้ตื่นและตะคอกว่าแกนี่หาเรื่องวุ่นวายให้เราจริงๆทุกคนอยู่เป็นเพื่อนแกไม่ได้ไปนอนหลับดีๆด้วยซ้ำถ้าวันนี้ยังไม่ยอมเปิดปากฉันจะทำให้แกไม่ได้เปิดอีกตลอดไปฉันจะทำให้แกเสียสติจะบอกทุกคนว่าการเชื่อพระเจ้าของแกครอบงำแกไปแล้วจะได้ล้มเลิกเรื่องพระองค์สักที
พวกปีศาจ
พวกนี้มันร้ายกาจจริง
ๆจริงด้วย
ฉันโกรธมากที่ได้ยินคำโกหกพวกนี้จากปีศาจอัปรีชั่วร้าย
ใช่ใช่เป็นปีศาจชั่วร้ายจริง
ๆทันใดนั้นพวกเขาเอาชามน้ำหมึกสีดำเข้ามาหัวใจฉันก็ตกไปอยู่ที่ตะตุ่มพวกเขาอยากให้ยาบางอย่างเพื่อทำให้ฉันเป็นบ้าฉันลนลานร้องหาพระเจ้าวอนขอการคุ้มครองของพระองค์
ครับ
ฉันคิดถึงพระวจนะจากพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์กิจการของพระองค์ปรากฏทุกแห่งหน
ฤทธานุภาพปรากฏทุกแห่งหนพระปรีชาญาณปรากฏทุกแห่งหน
และสิทธิอำนาจปรากฏทุกแห่งหน
ทุกสรรพสิ่งดำรงอยู่ภายใต้การเขม่นมองยิ่งไปกว่านั้นทุกสิ่งมีชีวิตอยู่ภายใต้อธิปไตยอาเมน
พระวจนะเติมเต็มความเชื่อและความแข็งแกร่งให้ฉันอีกครั้งพระเจ้าปกครองทุกสรรพสิ่งทุกอย่างในจักรวาลล้วนอยู่ในพระหัตถ์พระองค์ซาตานสร้างความเสียหายแก่เนื้อหนังเราได้ก็จริงแต่ไม่มีวันปกครองชีวิตเราได้
ใช่
ใช่
ตอนที่โยบถูกทดสอบซาตานก็ทำร้ายเขาได้แค่ร่างกายพระเจ้าไม่ทรงอนุญาตให้มันทำร้ายชีวิตของโยบได้ทั้งสิ้น
อาเมน
ซาตานอยากให้ฉันกินยานั่นจะได้กลายเป็นคนฟั่นเฟือนเป็นคนบ้าให้ฉันทรยศและปฏิเสธพระเจ้านำความอัปยศมาสู่พระนามพระองค์แต่สิ่งนั้นเกิดขึ้นไม่ได้หากไร้การอนุญาตจากพระเจ้า
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ความคิดนี้ทำให้ฉันสงบลงเจ้าหน้าที่โรคจิตคนหนึ่งจับคางฉันไว้กรอกยาพิษที่ขมและเปรี้ยวทั้งชามใส่ปากฉัน มันออกฤทธิ์เร็วมาก ฉันรู้สึกเหมือนอวัยวะภายในถูกบีบและฉีกออกเป็นส่วนๆ มันเจ็บปวดจนเหลือเชื่อ ฉันเริ่มหายใจลำบาก ต้องอ้าปากพงาบเพื่อหายใจ ขยับลูกตาไม่ได้ เห็นภาพซ้อนกัน หลังจากนั้นฉันสิ้นสติสัมปชัญญะทันที ฉันไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหน แต่ได้ยินใครบางคนพูดแว่วๆว่าหลังจากกินยานั้นเข้าไปเธอจะเสียสติแน่นอน ตอนนั้นฉันรู้ว่าตัวเองทำได้แล้วสำหรับฉันมันเป็นความประหลาดใจที่มีความสุขที่ฉันไม่โดนครอบงำและสมองยังปลอดโปร่งอยู่
ขอบคุณพระเจ้า
มันคือพระมหิทธิฤทธิ์และความมหัศจรรย์ของพระเจ้าอย่างแท้จริง
พระเจ้า
พระเจ้าทรงช่วยฉันรอดจากอันตรายอีกครั้ง
ขอบคุณพระเจ้า
ฉันรู้สึกได้อย่างแท้จริงถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้าทรงอยู่ตรงนั้นเพื่อฉันเสมอ
ใช่
ในถ้ำปีศาจที่มืดมิดนั้นพระวจนะพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์นำฉันและช่วยให้รอดจากความตายครั้งแล้วครั้งเล่า
อาเมน
ฉันร้องเพลงสรรเสริญพระองค์อย่างเงียบๆ
อาเมน
ขอบคุณพระ
ขอบคุณพระเจ้า
และได้ตัดสินใจยืนหยัดเป็นพยานแก่พระเจ้าให้มากขึ้น
อาเมน
ขอบคุณ
พระเจ้า
ตำรวจทรมานฉันอยู่หกวันหกคืน ฉันกำลังจะทรุดโดยไม่มีอาหารหรือน้ำเลยพอเห็นว่าใกล้ตายเต็มทีพวกเขาก็จับฉันกลับไปขัง ไม่กี่วันหลังจากนั้นก็พยายามดึงข้อมูลเรื่องคริสตจักรจากฉันอีก แต่ฉันปฏิเสธ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งตะโกนด้วยความโกรธว่า แกนี่มันเหลือเกินนะ ฉันแทบไม่ได้หลับเลยหกวัน แต่ก็ไม่ได้อะไรจากแกอยู่ดี พวกเขาส่งฉันกลับเข้าห้องขัง ฉันตื่นเต้นมากที่เห็นซาตานมันพ่ายแพ้ไปจริงๆ ฉันขอบคุณและสรรเสริญพระเจ้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ขอบคุณพระเจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้า
หลังจากสี่เดือนแห่งการควบคุมตัว รัฐบาลพรรคคอมมิวนิสต์จีนตั้งข้อหาฉันว่าใช้องค์กรลัทธิบ่อนทำลายการบังคับใช้กฎหมายและพิพากษาจำคุกฉันสิบแปดเดือน
ชั่วร้าย
ชั่วร้าย
ชั่วร้ายมาก
ฉันถูกส่งตัวไปเรือนจำหญิงเดือนมีนาคมปี สองพันหก เพื่อชดใช้ข้อกล่าวหา มันคือนรกบนดินสำหรับฉันเลย ฉันเป็นเป้าหมายของการทรมานอย่างโหดเหี้ยม ฉันผ่านวันคืนที่ยากเย็นในคุกนั้นและก้าวออกจากขุมนรกมาได้ด้วยการใส่พระทัยและการคุ้มครองของพระเจ้ารวมถึงการทรงนำของพระวจนะเท่านั้นเลย
ขอบคุณพระเจ้า
หลังจากที่ถูกพรรคคอมมิวนิสต์จีนข่มเหงอย่างโหดเหี้ยมฉันได้เห็นเนื้อแท้เยี่ยงปีศาจแห่งการต้านทานพระเจ้าอย่างบ้าคลั่งของมัน ฉันยังได้รับประสบการณ์ด้านสิทธิอำนาจและฤทธานุภาพแห่งพระวจนะด้วย
ขอบคุณพระเจ้า
ในความเจ็บปวดและอ่อนแอของฉัน พระวจนะได้มอบความเชื่อและความเข้มแข็งให้ ทั้งยังนำให้ฉันชนะภยันตรายแห่งปีศาจเหล่านั้นและได้ยืนหยัดเป็นพยาน
ขอบคุณพระเจ้า
ฉันได้รับประสบการณ์ด้วยตัวเองว่าพระเจ้าทรงเป็นสิ่งค้ำจุนชีวิตพวกเรา พระองค์ทรงอยู่ตรงนั้นเพื่อช่วยเราเสมอ ความเชื่อในการติดตามพระเจ้าของฉันก็แข็งแกร่งกว่าครั้งใด
ขอบคุณพระเจ้า สิ่งเหล่านี้คือกิจการแสนอัศจรรย์ของพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
เราได้เห็นการทรงนำ